โอ้งามค่ะค่ะ ว่าจะหดน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวหดน้ำจักหน่อย ยอดเหี่ยวเบิดค่ะเบิดค่ะนี่ โอ้ย สิได้ฝ่าวหดน้ำอยู่ค่ะ เก็บพริกเก็บพริกพริกเม็ดใหญ่ๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ เพิ่งกลับมาหอนบ้านจ้ะ โอ้ยหอนหลายค่ะมื้อนี้ ไปทำงานทำความสะอาดมากค่ะ ใจกระจดจอ ว่า สิเป็นจังได มาเบิ่งค่ะมื้อเช้านี้ลืมหดน้ำผักค่ะ บ่รู้ว่าเป็นจังไดแน่ มาเบิ่งน้ำกันค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะสีเหี่ยวหรือบ่เหี่ยวรุ่นกันค่ะ โอ้ย โอ้ ซืนอยู่ค่ะ บ่เหี่ยวเนาะค่ะเนาะดีที่เอาอันนี้ไอ้นี่ความไว้ บ่จังสั้นเหี่ยวเบิดค่ะนี่ อันนี้ก็กันแมวขึ้นมาอ่า อ่าควนดินเนาะค่ะเนาะ กันสั้นผักสลัดอีมีสิตายเบิดแล้วแมวมักมาอันซ่อนอยู่ในโฮมนี่ค่ะ มาเบิ่งอันนี้จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่วนมากนี่จะมีแมลง มากินใบของอ่าเขาเอิ่นว่าอีหยังนี่กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำหรือว่าบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีเขียว ใบขาดอยู่ว่องว่องแวงแวงนี่พี่น้อง อย่าสีสลาใจเด้อค่ะ หาเบิงเบิงค่ะเบิงค่ะนี่เห็นอีกแล้วนี่ ตัวน้อยๆนี่ เห็นบ่ค่ะนี่อันสีเหลืองๆนี่ มันมาไข่ไว้ค่ะ เบิงสองตัวค่ะ อืมนี่พี่น้องนี่ มือนี่บ่หลายบางมือนี่เป็นจุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ พวน อันเหลืองๆน้อยๆนี่โอ้ย จะบ่เห็นคักเนาะค่ะเนาะ นอนได้ค่ะตัวนี้คันเฮาปล่อยไว้สองสามมือนี่ตายเลยค่ะเอมมี่สิบีบมันนี่อันเหลืองๆน้อยๆนี่ อันนี้พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะเห็นบ่ชัดนี่ละค่ะ สังเกตเบื้องใต้ใบเด้อค่ะเด้อเอาไว้สามสี่มือนี่กินเป็นแว่งอันจังสี่ละค่ะพี่น้อง เอมมี่ต้องมาส่องเบิ้งเนาะค่ะเนาะ บีบให้มันตายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมือล้างสิผ้ามาเบิ่งอีกว่ามันเป็นไข่จังใดเนาะบางคนบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่ง น้ำใบอ่อนบนใบใต้ใบจ้ะพี่น้องนี่อีกอันนึงพี่น้องเบิ่ง มาไข่ไว้นี่แม่ โอ้ย ตัวน้อยๆนี่ หาแม่มันมาเจอค่ะเจอแต่ไข่ มือก้อนนั่นมาเบิ่งนี่เป็นจุ่มเหลืองเออเหออยู่ นี่ห้อยเอมี่ขามัน บีบตายเบิดค่ะพี่น้อง เหลืออยู่บ่นี่พวนอันนึงนี่ เนี่ย ติดติดเรียบแล้ว เป็นแต่สร้างหายนี่นี่นี่ตัวนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่เห็นบ่อันนี้น้อยนี่แม่นได้ค่ะนี่ จัดการมาเลยค่ะกินใบพักเฮ้า ทางนี้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกมื้อค่ำค่ะตอนนี้ฮ้อนเนาะค่ะเนาะโอ้ย เบิ่งผักเบิ่งหญ้ามาจมให้พี่น้องฟังค่ะ สร้างหลาย โอ้ยสิได้เก็บพริกได้อค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะมื้อนี้ พริกเหี่ยวแล้วพริกสุกแล้วเนาะค่ะแห้งแล้ว สิพาไปเก็บอีกต้นหนึ่งจ้ะ บ่สั่นบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิแห้งเกินบ่มีพริกสดไว้กินหน้าหนาวค่ะ นี่ละค่ะสวนผักสวนหญ้ามาฮอดกะ ใจจดใจจ่ออยู่เดี๋ยวกางร่มให้อีกสักก่อน มองสั่นมันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนจังเปิดเนาะค่ะเนาะ ก่อนไปทำงานดีอยู่มื้อนี้บ่ลืมบางมื้อลืมนี่โอ้ย สงสาร พามาเบิ่งบักพริกค่ะพี่น้องจ้าสิเก็บพริกเด้อจ้ามื้อนี้เลิกงานมาแล้ว นี่ พริกสวยๆเลยค่ะ บักตึงๆอันนี้อันเหี่ยวก็มีสิเฮ็ดพริกอ่าพริกแห้งเนาะค่ะเนาะ อันใดสดก็สิเฮ็ดอ่ะเอาเข้าซ่องแข็งไว้ค่ะพี่น้องนะคะต้นนี้สิพามาเก็บค่ะมื้อนี้เนาะ งามหลายค่ะ มาค่ะมาเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้งามค่ะค่ะว่าจะหดน้ำอยู่ค่ะเดี๋ยวหดน้ำจักหน่อย ยอดเหี่ยวเบิดค่ะเบิดค่ะนี่ โอ้ย สิได้ฝ่าวหดน้ำอยู่ค่ะ เก็บพริกเก็บพริกพริกเม็ดใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยเม็ดใหญ่ๆเม็ดดกๆผู้ใดมัก หามาปลูกค่ะพันธุ์นี้เนาะค่ะเนาะ ใบเป็นคนๆที่ Ammy บอกนั่นแหละค่ะลักษณะของเขา โอ้ย ผู้ใดบักเผ็ดๆนี่สุดยอดเลยค่ะเอ้า ยอดดอกหัก เบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้ง ก่อน งามหลาย เก็บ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 สิเอาอันอันใดละบัดนี้ เฮ้ยหักแล้วพี่น้องเสียดายอยู่ ใส่ละ เบิดอันบักไม่เก็บแล้วก็มาเก็บพริกจ้ะ <laughs> โอ้ยเสียดายพี่น้องเดี๋ยว Ammy ขออันใส่สองมือเก็บเด้อค่ะบ่จังทันยอดหักเบิดค่ะพี่น้องจ้ะ สวยมากค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ค่ะนี่ เดี๋ยว Ammy สิพามาเก็บต้นนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ความสุขเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซื้อเขา <laughs> มีของเฮาก็ดีเนาะค่ะเนาะปลูกไว้ก็ได้กิน บักแห้งค่ะอันนี้แห้งแล้วสิไปตากแดดเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดพริกแห้ง เดี๋ยวเก็บร่วมกันไปก่อนจ้ะ สุดที่ออกดอกก็กำลังออกค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ เป็นหมากแล้ว พุ่นละค่ะ จักหน่อยนี่คันฮอดหน้าหนาว Ammy ก็สิขนเข้าบ้านบ่รู้ว่าสิยั่งหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ คันยั่งกับพุ่นแล้วรอเบิ่งปีหน้าค่ะ นี่แหละค่ะความสุขของเมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> ได้ปลูกผักได้เก็บผักเจ้าของกับภูมิใจหลายๆค่ะ นี่ได้ครึ่งนึงแล้ว เดี๋ยว Ammy จะเก็บให้เบิดแล้วจังมาเบิ่งนำกันแล้วก็มาตากเนาะค่ะเพราะว่าแดดร้อนดีจ้ะมื้อนี้เนาะ นี่แหละค่ะ มาเก็บต้นน้อยนี่อีกค่ะ โอ้ย เสียงนก เสียงกา บรรยากาศดีหลายหลายค่ะ พริกอันนี้ก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง กินกับแหนมนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะ เป็นช่อชีโดชีเดอยู่ค่ะ พันธุ์นี้ Ammy มักอยู่ อีกพันธุ์หนึ่งเนี่ยเป็นพันธุ์อา สั้นๆแต่ว่าเป็นช่อนั้นบ่เผ็ดจ้ะ พันธุ์นี้เผ็ดอยู่ โอ้ย แต่ว่าเด็ดยากค่ะต้องได้เอากรรไกรป้อมา จังสิง่ายแต่ว่าออกดอกอีกแล้วค่ะนี่ดีจะหดน้ำ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ จ้าตอนนี้ Ammy ก็กำลังจะเลือกอันแห้งๆเนาะค่ะไปตากค่ะพี่น้องจ้า แยกไว้เนาะ อันใดแห้ง เก็บไปก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้มีแดดเนาะค่ะ อันใดสุกซ่าหรือว่าสุดหลังกะจังเก็บแช่แข็งเนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะได้หลายเติบอยู่จ้าหวดนี่ จ้านี่ก็คือพริกที่ Ammy เก็บมาได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้แบ่งไปตากแห้งเนาะค่ะเด็ดฝันเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า อันนี้หน่อยนึงเอาไว้แช่แข็งค่ะ นี่ละค่ะพริกปีนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะเดี๋ยว Ammy ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ